ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อน กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ สามารถส่งภาพประเมินราคาได้ที่ Line ID สยาม FC 555 @801 AXIIR ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมข้อมูลกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาหาเหรียญ1บาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งเป็นเหรียญปีแรกนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ ผมต้องบอกไว้เลยว่าเก็บมากรวยมากนะครับ รีบเก็บนะครับก่อนที่จะหาไม่เจอแล้วนะครับ เชื่อว่าถ้านะครับอยู่ในตลาดนักสะสมนั้นจะมีราคาและก็เป็นที่ต้องการของตลาดนักสะสมนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการเก็บเหรียญหายากนั่นเองครับ ทุกคนครับเหรียญ1บาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 10 นั้นนะครับ เป็นรูปลักษณ์แบบนี้ใช่ไหมครับขออนุญาตนิดนึงนะครับ ต้องซูมนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเหรียญมีขนาดเล็กนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเก็บเหรียญอย่างไรให้ไม่ขาดทุนครับ แน่นอนในส่วนของเหรียญ1บาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 10 นั้นนะครับ ปีแรกของการผลิตของในหลวงรัชกาลที่ 10 นั้นเป็นเนื้อนิกเกิลแบบนี้นะครับ ซึ่งนะฮะจะเป็นปี 2561 ครับ เหรียญปี 2561 นั้นนะครับด้านนั้นจะเป็นภาพพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์ไทยนะครับในรัชกาลที่ 10 องค์ปัจจุบันของเราแบบนี้นะครับ ถ้าท่านหมุนเหรียญกลับมาด้านหลังจะเป็นตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์แบบนี้ มีพศบอก 2561 ประเทศไทย 1 บาทครับ เหรียญ1บาทนี้นะครับต้องบอกว่านะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไปเจอเนื้อทองเหลืองนั้น มีราคารับซื้อจากเราในราคา 2,000 บาทต่อเหรียญนะครับ ถ้าเกิดว่าไปเจอเนื้อทองเหลือง ใครเจอเนื้อทองเหลืองนะฮะที่เป็นนะครับปี 2561 นั้นเรารับซื้อทันที เพราะว่าส่วนใหญ่นั้นเป็นปี 2561 นั้นจะเป็นเนื้อนิกเกิลแบบนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใครเจอทองเหลืองนั้นคือเหรียญที่หายากอีกเหรียญหนึ่งที่น่าจับตามองและก็น่าสะสมอนาคตดีแน่นอน แต่วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเหรียญนะครับที่นะครับเหมาะสำหรับนักสะสมมือใหม่ นะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ยังไม่มีความรู้และไม่ต้องการที่จะลงทุนในการเก็บต้องการหาและเก็บนั้นนะครับ ผมจะแนะนำเหรียญนี้เลย ทุกคนลองสังเกตดูในส่วนของเหรียญนี้ดีๆนะครับ จุดข้อสังเกตเนี่ยฮะจุดข้อสังเกตนะครับที่คุณต้องสังเกตเหรียญ1บาทในปีนี้ บางเหรียญนะครับ ต้องบอกว่าเหรียญนี้ผมซื้อมานะเหรียญนี้ผมซื้อมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเหรียญนี้มีราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอนเพราะผมได้ซื้อมาเรียบร้อย ทุกคนลองสังเกตดูเหรียญที่อยู่ในมือของคุณนะครับ ทุกคนเห็นแบบนี้ไหมครับเหรียญที่นะครับเป็นเรียกว่านะครับด้านหน้าเนี่ยนะฮะจะมีลักษณะพิเศษคือเหมือน slope ครับเหรียญบางเหรียญนะครับผมต้องบอกว่านะครับมีจริงๆนะฮะแบบนี้ทุกคนลองดูนะครับเหมือนกับการอัดเป็น2ชั้นด้วยกันเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับลองดูนะฮะให้ทุกท่านสังเกตดูบริเวณนี้นะครับสังเกตดูบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับทุกคนครับลองสังเกตดูครับ นี่ฮะ ทุกคนลองสังเกตดูบริเวณนี้ครับเหรียญนี้นะฮะ จะเป็นเหรียญที่เหมือนกับ ได้วิ่งเข้าไปขอบนึงเนี่ยนะครับนี่ฮะแบบนี้ครับเป็นเหมือน2ขอบเหมือนกับเวลาเราทำเหรียญอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราทำเหรียญบล็อกเสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วเรานะฮะซ้ำบล็อกอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็คือให้มีอีกขอบหนึ่งเนี่ยนะฮะซึ่งนะครับเป็นแยกสัดส่วนออกมาเลยนะครับสังเกตดูนะครับ นี่ฮะเหรียญนี้ผมเพิ่งเจอนะฮะเนี่ยฮะ นี่ครับเหมือนกับเนื้อนี่มีอยู่2แผ่นนะครับเหมือนกับอสังกะสีเข้าไปแปะอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งจะแตกต่างจากเหรียญเนื้อเกินที่ผมได้เจอนะครับด้านหน้าเนี่ย slope แบบนี้นะฮะเป็น slope แบบนี้ลองดูนะครับลองดูนะฮะเห็นไหมครับเป็นแบบว่าเป็นเหมือนที่เอาแผ่นนี้นะครับมาใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นขอบนี่ปกติอยู่แล้วเหมือนกับเอาแผ่นนี้มาใส่อีกครั้งหนึ่งนี่คือเหรียญหายากนะฮะต้องบอกว่าหายากอยู่นะครับนี่ฮะแบบนี้ เก็บแบบนี้จะมีราคานะครับสังเกตดูสิครับเหมือนกับเหรียญเนี่ยนะครับได้นะครับยิงเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะแบบนี้เห็นไหมครับสวยงามจริงครับทุกคนครับนี่สังเกตดูนะครับสังเกตดูนะครับใครมีแบบนี้นี่เก็บไว้เลยในด้านหลังเป็นแบบไหนถ้าดูดีๆเนี่ยด้านหลังก็เป็น นะครับเป็นแผ่นอีกแผ่นหนึ่งเหมือนกันเห็นไหมครับด้านหลังเนี่ยนะฮะด้านหลังจะเป็น slope เหมือนกันเลยเป็นอีกแผ่นหนึ่งเหมือนกันเห็นไหมครับนี่ครับซึ่งจะต่างจากเหรียญทั่วไปนะครับสังเกตดู นะฮะเหมือนการยิงขอบเข้าไปอีกขอบหนึ่งนะครับพอแค่นี้เนี่ยยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าทุกคนดูแล้วก็จะบอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันก็ยังหาง่ายอยู่นะแต่พอผมเนี่ย พลิกกลับมาให้ท่านดูแต่ท่านจะเข้าใจครับว่าเนี่ย เหรียญที่มีลักษณะขอบแบบนี้ครับทุกคนครับสังเกตดูนะครับนี่ครับไม่ได้ตกถังเครื่องซักผ้านะฮะผมดูออกนะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะ นี่ฮะเป็น2ชั้นแบบนี้นะครับสังเกตดูสิครับเหมือนเหรียญที่เป็นแบบ mid error coin เนี่ยนะครับแต่ว่ารูปลักษณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่ง นี่ครับถ้าเกิดว่าท่านสังเกตดูดีๆนะครับนี่ฮะ นะฮะลองเก็บดูนะครับปีแรกด้วยนะครับเป็นปีแรกผมว่าอนาคตในภายภาคหน้านี่ดี นะครับเพราะเป็นปีแรกของในหลวงรัชกาลที่10ด้วยนะครับเก็บไว้รุ่นลูกรุ่นหลานก็ยังดีนะฮะ เก็บไว้ให้เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานก็น่าจะดีกว่านะครับเพราะว่านะครับถ้าเกิดว่าเหรียญรุ่นแรกของรัชกาลที่10มีราคาเหรียญแบบนี้จะแพงกว่าทันทีนะครับนี่ฮะเหมือนกับที่พ่อแม่เราเก็บมาให้นะฮะตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่านะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญหายากเนี่ยนะครับก็จะหาราคาเนี่ยจะสูงกว่าเวลาเขาเข้าประมูลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราพูดถึงว่าเหรียญนี้เนี่ยนะครับเราพูดถึงในเรื่องของอนาคตนะครับเราพูดถึงในเรื่องของอนาคตว่านะครับเก็บแบบไหนควรที่จะเก็บไว้นะครับถ้าไปเจอแบบนี้เก็บไว้หน่อยนะครับเป็นปีแรกด้วยนะครับของในหลวงรัชกาลที่10นะครับขออนุญาตฮะกล้องไม่โฟกัสนิดนึง นะครับนี่ฮะถ้าเกิดว่าใครมีแบบนี้นะครับใครมีแบบนี้นะขออนุญาตนิดนึงมันเป็นอะไรเนี่ย เนี่ยฮะ ลองเก็บไว้นะครับทุกคนลองเก็บไว้นะที่เป็นขอบแบบนี้นะเป็นขอบแบบนี้นะครับขอบแปลกๆแบบนี้ นะครับนี่ฮะอย่างนี้นี่น่าเก็บนะครับทุกคนครับน่าเก็บนะถ้าใครนะครับมีแบบนี้ก็นะครับอย่าลืมนะครับเก็บไว้นะครับนักสะสมมือใหม่ครับผมเชื่อว่าภายภาคหน้านะครับในอนาคตรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยอาจจะมีราคาแพงก็ได้แต่ช่วงนี้เนี่ยก็ยังเล่นกันได้เกินหน้าเหรียญอย่างแน่นอนนะครับนี่คือเหรียญที่ผมมาแนะนำในคลิปนี้เก็บมากรวยมากครับ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ